สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยมาแล้วค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม 2564 นะคะ ก็แม้จะเป็นวันเสาร์นะก็ยังมีเรื่องของการงานการเงินมาฝากกันนะคะ รวมถึงความรักสุขภาพเช่นเคยด้วย เลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ ให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ สีมงคลประจำวันนี้ค่ะวันเสาร์ เสริมดวงเรื่องความรักนะคะ เลือกใช้สีชมพูเป็นหลักยกเว้นคนเกิดวันพุธ ส่วนเรื่องของการงานค่ะ สีดำกับสีน้ำตาลนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์ เรื่องเงินเงินทองทองโชคลาภต่างๆ ก็สีฟ้ากับสีน้ำเงินนะคะ ฟ้ากับน้ำเงินหรือฟ้าหรือน้ำเงินเนาะมันก็ออกโทนใกล้เคียงกัน ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้พยายามหลีกเลี่ยงสีเขียวนะคะ มา เริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์กันก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ทุกคอมเมนต์ด้วย โอ้คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้งานเด่นสุดๆเลยนะคะ แม้จะเป็นวันเสาร์แต่การงานเด่นมาก เลขนำโชคคนเกิดวันอาทิตย์ 19 นะคะ 19 การงานวันนี้นะเหมาะสำหรับการทำอะไรใหม่ๆค่ะ งานใหม่โปรเจกต์ใหม่เปิดร้านใหม่เปิดกิจการใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆนะสิ่งที่คุณคิดคุณวางแผนเอาไว้นะคะ แนะนำให้ลงมือในวันนี้เลย ถ้าสมมุติว่าคุณดูคลิปล่วงหน้า 1 วันเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันจะทันไหมนะคะ เร่งมือหน่อยนะคะ เพราะว่าขอใช้คำว่าฤกษ์ดีมาก แม้จะเป็นวันเสาร์คนที่ตกงานไปสมัครงานสัมภาษณ์งานได้นะคะ วันนี้เพราะว่าดวงงานของคุณเด่นที่สุดแล้วมันจะเด่น คือบางทีไปเทียบกับคนอื่น คุณก็จะเด่นมากกว่าด้วยนะ <laughs> นะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยทำอะไรก็ดีสำเร็จค่ะ การเงินยังมีตึงหน่อยนะคะ ก็อาจจะต้องบริหารจัดการหรือมีเรื่องต้องเคลียร์มีเรื่องต้องสะสางในเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ก็ถือว่าไม่ได้ทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ จัดการได้ ส่วนความรักคิดมากนะคะ กังวลใจคนโสดรู้สึกว่าไม่มีความสุข รู้สึกแบบบางทีเราอาจจะทั้งเหงาทั้งคิดวุ่นวายใจ มันเป็นวันที่อ่อนแออ่อนไหว มีอะไรกระทบก็คิดมาก ไม่มีอะไรมากระทบใจก็คิดมากเช่นเดียวกัน เอาว่าทำใจให้สบายค่ะ คนมีแฟนแล้วก็มีเรื่องกังวลเหมือนกัน อาจจะมีปัญหาบางอย่างในใจ ความไม่พอใจ ความกังวล ความไม่มั่นใจในอนาคตหลายสิ่งหลายอย่าง แม่หมอแนะนำว่ามองในแง่ดีดีกว่านะคะ อย่าไปคิดเยอะคิดมาก คือพอวันที่เราอ่อนไหวอ่อนแอเนี่ย ไม่ว่าการกระทำของแฟนคำพูดคำจาอะไรก็ตามแต่มันจะทำให้เรา ไม่สบายใจไปทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเรามองในแง่ดีแล้วก็ยึดมั่นในความรักที่มีต่อกันนะคะ ทำให้ดีที่สุดพอแล้วค่ะ อุ้ยสุขภาพแข็งแรงดี สบายกายสบายใจมีความสุขมากค่ะ วันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพเลย คนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์เลขนำโชคของคุณนะคะ165ค่ะ165การงานวันนี้ทำงานอย่างสบายใจนะคะสบายใจมีความสุขโดดเด่นที่สุดของคุณคือไอเดียค่ะความคิดสร้างสรรค์ไอเดียคือไม่ว่าคุณคิดอะไรเนี่ยมันจะดูเหมือนว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะคะมีโอกาสที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จด้วยนะถือว่าโดดเด่นมากๆนำเสนองานนำเสนอความคิดก็จะได้รับความเห็นชอบนะคะเพราะว่ามันเป็นความคิดที่ดีแล้วคุณก็มีความสุขด้วยนะคะพออกพอใจกับผลลัพธ์ของงานสุดๆการเงินอาจจะมีรายจ่ายมากพอสมควรนะคะก็อาจจะจ่ายออกมากกว่ารับเข้ามาหรือเปล่านะคะอันนี้ต้องพิจารณาดีๆนะคะทำให้มันสมดุลในขณะเดียวกันนะคนที่เดือดร้อนนะคะก็อาจจะไปขอความช่วยเหลือจากคนที่เราเคยช่วยเขาเราจะได้รับความช่วยเหลือตอบแทนกลับมาด้วยนะคะ หรือบางทีก็มีคนมาขอให้คุณช่วยนะคุณก็จะใจอ่อนด้วยนะใจอ่อนใจดีวันนี้เอาเป็นว่าอย่าให้เราเดือดร้อนกันแล้วกันนะคะ โอ้ยแม่หมอเจ็บคอ ความรักค่ะคนโสด มีความวุ่นวายกับเรื่องอื่นมากกว่านะแม่หมอมองอย่างนี้ค่ะคือบางทีด้วยงานด้วยภาระวันนี้มันค่อนข้างที่จะวุ่นวายคุณอาจจะรู้สึกว่ามีคนอยากจะคุยกับคุณหรือคุณอยากจะคุยกับใครมีคนคุยนะคะเพียงแต่ว่าด้วยสถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดหรือไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้วันนี้ก็ถือว่าไม่น่าจะสมใจเราเนาะคนโสดเอาเป็นว่าจัดการชีวิตด้านอื่นไปก่อน คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยต้องระวังคุณกับแฟนก็รักกันดีแหละดูแลเอาใจใส่กันดีอยู่แต่เพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องของความหงุดหงิดมีเรื่องของความรู้สึกเหมือนกับพูดอะไรมันก็ดูขัดกันไปหมดนะทุกทีก็ไม่ขัดคอกันนะวันนี้อะไรก็ไม่รู้ขัดคอ นะว่าเราก็ต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งด้วยแต่มันเป็นเรื่องจุกจิกนะคะแต่ถ้าจะว่าไปแล้วในความรักความสัมพันธ์มีค่ะพวกนี้ลิ้นกับฟันแต่ว่าไม่ให้เกิดขึ้นก็จะดีกว่าเนาะ สุขภาพค่ะถือว่าแข็งแรงดีนะถ้าจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างแม่หมอมองว่ามันเป็นเรื่องของความอาการแบบปวดเมื่อยนะคะจากการทำงานของเราจากท่าทางในการทำงานนะคะปวดหลังปวดเอวปวดแขนอะไรประมาณนี้มันก็จะอยู่แนวนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติของคนทำงานเนาะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคารสักครู่นะคะ เลขนำโชคของคุณนะคะ510 510 การงานค่ะ ถือว่าวันนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆเรียบๆเรื่อยๆไปนิดนึงเพราะว่าบางทีความสำเร็จนะคะก็ต้องอาศัยความอดทนอาศัยระยะเวลามากกว่านี้เพราะฉะนั้นแนะนำคนเกิดวันอังคารบางอย่างคุณจะรู้สึกว่าคุณทุ่มเทคุณทำงานไปแล้วแต่มันยังไม่พอนะคะมันยังไม่พออยากได้เงินให้มากอยากได้เงินมากอยากให้งานประสบความสำเร็จคุณต้องอดทนแล้วก็ใช้ความพยายามให้มากขึ้นกว่านี้อีกนะคะบางทีเราอาจจะยังพยายามไม่พอเนาะ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> ส่วนเรื่องการเงินรายจ่ายเยอะมากนะคะหันไปทางไหนก็ต้องจ่ายอันนั้นก็ต้องจ่ายอันนี้ก็ต้องจ่าย เหนื่อยเลยนะเพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีเก็บเงินสำรองไว้ด้วยคือบางทีเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานหรือเปล่านะคะแนะนำคนเกิดวันอังคารให้คุณเข้มงวดกับเรื่องการใช้เงินของตัวเองด้วยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วคุณเองคุณก็ใช้ในครอบครัวนะคะแต่ว่าเราวางแผนดีๆแล้วกันเนาะจะได้ไม่เกิดปัญหาในอนาคต ความรักค่ะคนโสดเนี่ยมีโอกาสเจอคนถูกใจนะคะจากไหนล่ะจากก็อาจจะคนในครอบครัวแนะนำหรือจากการช่วงที่เราพบปะ ไปงานประชุมหรือพบปะกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แม่หมอมองว่าคุณโฟกัสในเรื่องของ การทำงานการหาเงินเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวมองหาความมั่นคงในชีวิตในเรื่องการเงินมากกว่าที่จะสนใจความรัก คิดว่ามันน่าจะนิ่งๆเนาะวันนี้ไม่ต้องไปคาดหวังเยอะนะคะ <laughs> คนที่มีแฟนแล้วความสัมพันธ์ยังดียังมั่นคงดีนะคะไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับน้อยใจแฟนนู่นนี่นั่นนะคะจริงๆรักกันดีอยู่วันนี้อาจจะได้พูดคุยกันในเรื่องของอนาคตวางแผนการเงินวางแผนซื้อบ้านซื้อรถวางแผนแต่งงานอะไรก็ว่ากันไปถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆนะคะ อุ้ยสุขภาพดีแข็งแรงไม่ต้องห่วงอะไรเลยค่ะคนเกิดวันอังคารวันนี้จัดการทุกอย่างได้ดีมาก คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันพุธ1015ค่ะ1015การงานวันนี้มีแต่เรื่องให้หงุดหงิดนะคะมันเหมือนกับว่าใครจะทำอะไรก็ดูไม่ถูกอกถูกใจคุณไปหมดคนนั้นทำผิดทำไมคนนี้ไม่ทำแบบนี้นะท่านไหนที่เป็นหัวหน้ามีลูกน้องบริวารก็จะแบบ ไม่ฟังนะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้แนะนำก็ต้องบอกว่าบางทีเราอาจจะต้องลดความเอาแต่ใจลงลดความเชื่อมั่นลดความคาดหวังของเราลงมันจะทำให้เราแบบว่าทำงานอย่างมีความสุขมากขึ้น ในส่วนการเงินทุกอย่างจะดีแล้วนะคะเริ่มมีทางออกเริ่มมีทางไปเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะมันอาจจะมีลู่ทางใหม่ๆในการหาเงินนะตัวคุณเองอยากให้ตอบรับโอกาสนั้นนะคะอยากให้ตอบรับโอกาสที่จะทำเงินใหม่ๆบางทีโอกาสที่เข้ามาอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะฉันก็ไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยเราศึกษาได้นะศึกษาได้หาความรู้นะคะหรือบางทีหาคนมาทำแทนก็ได้นะคะอยากจะบอกว่าการเงินมันเริ่มจะดีขึ้นเริ่มจะฟื้นตัวนะ ทีนี้ความรักค่ะคนโสดมีคนมาทำให้คุณวุ่นวายใจแน่นอนค่ะนะอาจจะแต่ต้องบอกว่ายังไว้ใจไม่ได้นะวันนี้ถ้าคุณรู้สึกดีกับใครบางคนรู้สึกว่ามีใครบางคนเข้ามาคุยแล้วคุณรู้สึกคุณอยากคุยกับเขาคุณรู้สึกชอบจังเลยมันมีแรงดึงดูด ดูไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าบางทีอาจจะเขาอาจจะไม่ได้พูดความจริงกับเราทั้งหมดนะเขาตั้งใจมาเอาเปรียบเราหรือเปล่าจริงใจไหมต้องดูกันไปในระยะยาวนะคะแต่ว่ามันกระทบใจกระทบความรู้สึกของคุณมากมีแรงดึงดูดกับคนที่เข้ามาคุยวันนี้สุดๆเลยค่ะคนที่มีแฟนแล้วนะคะรักกันดีนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคือเรื่องของอารมณ์นะคะหงุดหงิดไม่พอใจไม่เป็นอย่างที่คิดเอาแต่ใจตัวเองโมโหร้ายไม่แฟนคุณ ถ้าไม่เกิดไม่เป็นกับแฟนคุณก็จะเป็นกับตัวคุณ ที่เป็นคนที่แบบว่าอันนั้นต้องอย่างนั้นอันนั้นต้องอย่างนี้แล้วโอกาสจะทะเลาะเบาะแว้งนะหงุดหงิดใส่กันก็มีค่ะ สุขภาพนะคะจะว่าไปแล้วคุณแข็งแรงดีแต่วันนี้ที่ต้องระมัดระวังก็คือการทำอะไรเร็วเกินไปนะคะเร็วเกินไปจะทำงานจะไปโน่นจะเดินจะเหินจะอะไรเนี่ยอุ้ยมันเร็วไปหมดแล้วก็ค่อนข้างที่จะใจร้อนเพราะฉะนั้นนะคะการจะอาจจะมีเรื่องของการบาดเจ็บหรือการเจ็บตรงโน้นตรงนี้ขึ้นมาได้นะคะอันนี้ก็ต้องพยายามที่จะใจเย็นๆแล้วก็ตั้งสติดีๆนะคะ อย่าทำอะไรเร็วเกินไปอ่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ1714นะคะ1714เรื่องของการงานนะคะ วันนี้จัดการทุกอย่างได้ค่อนข้างดีเนาะแต่ว่าบางทีคุณเองคุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่มั่นใจอยากให้คุณมั่นอกมั่นใจในตัวเองคุณทำดีแล้วคุณเป็นคนมีความสามารถแต่บางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับ ทำไมมันดูนิ่งๆเงียบๆมันมั่นคงดีแล้วนะคะแต่บางทีคุณอาจจะเป็นเพราะว่าคุณทุ่มเทมากก็ได้คุณคาดหวัง ขอให้อดทนทำต่อไปนะคะเพราะว่าคุณเก่งมากวันนี้ทำอะไรก็ดีแหละเสริมสร้างความมั่นใจตัวเองหน่อยนะคะไม่ต้องกังวล การเงินนะคะยังไปได้นะคะก็มีใช้มีจ่ายไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจ บางทีวันนี้อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านนะคะนะอาจจะตรงนั้นต้องซ่อมแซมคือบางทีเวลาที่คุณเก็บเงินเก็บทองมันเก็บทีละนิดทีละหน่อยเก็บหอมรอมริบนะคะ แต่พอจ่ายอะจ่ายเป็นก้อนนะจ่ายเป็นก้อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวนะคะวันนี้เนาะซ่อมบ้านไอ้ตัวนั้นซื้ออันนี้ก็ตกแต่งใหม่โน่นนี่นั่นมันจะอยู่ประมาณเนี้ยนะคะแต่ว่าไม่เดือดร้อนหรอก ความรักค่ะคนโสด รอบตัวคุณมีแต่เพื่อนนะคะ <laughs> ไม่มีใครที่ถูกใจไม่มีใครที่ถูกสเปคไม่มีใครที่ทำให้คุณรู้สึกแบบตื่นเต้นหวือหวาก็มีแต่มีคุยก็เป็นเพื่อนกันหรือบางท่านบอกว่าไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะถ้าจะมาจากกลุ่มเพื่อนนะคะบางที ก็อาจจะต้องเข้ากลุ่มนู่นนี่นั่นเพื่อนฝูงเขาแบบว่าในกลุ่มไลน์กลุ่มแชทอะไรต่างๆนานาก็ไปคุยบ้างก็จะมาจากทางนั้นแหละนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้ว ระหว่างคุณกับแฟนคุณนะคะวันนี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ค่ะบางทีเราจะมีอารมณ์เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาไม่เราก็แฟนเราแหละแต่ถ้าเราเหวี่ยงนะคะก็ต้องพยายามลดลงหน่อยควบคุมตัวเองให้ได้นะแต่ถ้าเป็นแฟนมาเหวี่ยงใส่นะอารมณ์เขาขึ้นขึ้นลงลงอุ้ยเอาใจไม่ถูกเราก็ต้องอย่าไปคิดมากก็พยายามว่าอ๋อแต่ละคนก็มีข้อดีข้อเสียเนาะมันก็อาจจะมีข้อเสียบางอย่างเราที่เขาก็ทนเราอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ทนเขาหน่อยเนาะ นะคะยังประคองกันไปได้อยู่เนาะ สุขภาพค่ะยังถือว่าดีแข็งแรงนะคะวันนี้อาจจะเป็นวันที่ ต้องไปติดต่อในเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะไปพูดไปคุยแต่ว่าก็ยังถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ หาข้อมูลเรื่องสุขภาพค่อนข้างเยอะค่ะวันนี้ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ12ค่ะ12การงานวันนี้แม่หมอมองว่าราบรื่นนะอาจจะมีปัญหาจุกจิกบ้างเล็กน้อยแต่ว่าคุณเองคุณก็จัดการได้ดีนะคะรับมือได้ดีนะในขณะเดียวกันอาจจะทั้งจัดการงานตัวเองทั้งช่วยเหลือคนรอบข้างบ้างวันนี้ใจดีนะแล้วก็ตัวคุณเองถ้าจะมีกังวลใจบ้างก็กังวลใจในเรื่องของอนาคตซึ่งจริงๆไม่ต้องนะคะเราแค่ประคองตัวทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอละนะคะออกจะติดเอื่อยๆไปนิดนึงนะคะวันนี้แต่ถ้าเพิ่มความกระตือรือร้นได้ก็จะดีหน่อยคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นวันเสาร์ก็ทำไปเถอะแบบนี้ก็ได้แต่ไม่มีปัญหานะคะอันนี้ก็ต้อง บางคนก็จะมีวันที่อยากจะพักหน่อยเนาะจะให้แบบว่าดิ้นทุกวันก็กระไรอยู่ส่วนการเงินดีมากนะคะคนเกิดวันศุกร์วันนี้แหมเสียดายเป็นวันที่24ไม่ใช่วันที่1 มีดวงลาภลอยค่ะวันนี้มีดวงลาภลอยดวงดีเรื่องเงินเงินทองทองมีโชคด้านการเงินด้วยคือหยิบจับอะไรก็ได้เงินนะคะเนาะบางท่านอาจจะได้แบบว่าได้ของขวัญของฝากได้ของมีค่านะคะซึ่งจะแปลเป็นเงินได้นะคะ โชคลาภอาจจะมาก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วแต่ดวงเนาะ แต่ว่าถือว่าวันนี้ดีสุดๆค่ะเรื่องของความรักคนโสดก็ยังอาจจะมีคนมาคุยเนาะพิจารณาใครคนใดคนหนึ่งอยู่ก็ยังสองจิตสองใจฉันจะเอายังไงดีนะยังไม่ตกลงใจง่ายๆนะคะพิจารณาก่อน เราก็อาจจะเป็นคนที่เราทำงานเราทำโน่นทำนี่ไม่ค่อยมีเวลาเรื่องความรักเท่าไหร่ คนที่มีแฟนแล้วไม่มีเวลาสำหรับความรักเหมือนกันทั้งสองฝ่ายเลยทั้งคุณทั้งแฟนคุณวุ่นวายกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะทำงานจนแบบว่าบางทีก็ไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอกันนานไม่ได้นะคะมันจะมีปัญหาบางอย่างที่ คือความสัมพันธ์มันก็ยังอยู่แหละแต่บางทีการที่ไม่ค่อยทำกิจกรรมร่วมกันคุยกันน้อยหรือไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแลเอาใจใส่กันเนี่ยมันจะทำให้ความรักมันน้อยลงไปเรื่อยๆหรือเปล่าหรืออีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขาน้อยใจอยู่หรือเปล่าอันนี้ต้องพิจารณานะคะ ดูแลกันให้ดีขึ้นกว่าเดิมหน่อย สุขภาพถือว่าแข็งแรงดี แต่วันนี้อาจจะเหนื่อยๆเอื่อยๆนะ บางท่านก็กินแล้วก็อยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ค่อยเคลื่อนไหวไม่ค่อยออกกำลังกาย เน้นที่วันนี้กระตือรือร้นในการออกกำลังกายหน่อยนะคะอย่าเอื่อยเกินไปแต่ก็แข็งแรงดีอยู่ไง คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ164ค่ะ164การงานคนเกิดวันเสาร์วันนี้ เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นเนาะถือว่าวันนี้ทำโน่นทำนี่นะคะเรียกได้ว่าดีดทั้งวันนะเพราะว่าคุณพลังเหลือเฟือเลยทีเดียว สนุกแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะอันนั้นฉันก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำนะคะถือมีชีวิตชีวามีความสุขนะแม่หมอมองอย่างนั้นแล้วก็อาจจะเป็นวันที่ต้องวิ่งเต้นในเรื่องของงานมากกว่าปกติด้วยอยู่เฉยๆไม่ได้นะคะวิ่งเต้นแล้วก็ทำงานในเชิงรุกอย่างเดียวเลยแล้วจะประสบความสำเร็จ ในส่วนของการเงินเจอรายจ่ายค่อนข้างเยอะวันนี้รายจ่ายที่ไม่คิดว่าจะต้องจ่ายก็ต้องจ่ายคิดว่าจะต้องจ่ายก้อนแค่นี้ก็จะจ่ายก้อนใหญ่ขึ้นอาจจะมีความกังวลใจเพราะฉะนั้นเตรียมเงินสำรองเตรียมทางหนีทีไล่ขอใช้คำว่าทางหนีทีไล่บางท่านบอกโอ้ยจะใช้แต่ละวันยังยากจะไปหาเงินสำรองที่ไหนเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมทางหนีทีไล่ว่าถ้าเกิดมันมีรายจ่ายที่มากกว่างบประมาณของเราเราจะหาทางออกอย่างไรนะคะ ทีนี้ความรักก็ดีค่ะคนโสดนะมีโอกาสที่จะ ได้มีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยทำให้เรารู้สึกดีนะคะอาจจะมาทางกลุ่มเพื่อนฝูงหรือแบบทางครอบครัวหรือมาทางสายงานก็เป็นไปได้ท่านไหนที่คุยกันมานานวันนี้อาจจะตัดสินใจว่าเอ้ยเรา คุยกันมานานแล้วตกลงเป็นแฟนกันไหมนะคะวันนี้อาจจะมีการเปิดตัวมีการตกลงปรงใจว่าเราจะเป็นแฟนกันก็ได้คนที่มีแฟนแล้วดีนะความสัมพันธ์ดีมีความมั่นคงชื่นมื่นมีความสุขนะคะหรือบางท่านที่มีปัญหากันมาก่อนทะเลาะเบาะแว้งกันวันนี้มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกลับมารักกันเหมือนเดิมค่ะ สุขภาพนะคะแข็งแรงดีนะแต่ตัวคุณเองต้องบอกว่าไอเราแข็งแรงดีจริงแต่ว่าในอนาคตมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะบางทีเราอาจจะ ขาดการออกกำลังกายไหมนะคะอืดๆเอื่อยๆกินแล้วนอน <laughs> กินทำงานนั่งนอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วก็การดูแลของสุขภาพตัวเองยังไม่ดีมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นกระตือรือร้นในการที่จะดูแลสุขภาพให้ดีในอนาคตด้วยนะคะ ดวงประจำวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม 2564 เรียบร้อยแล้วนะคะครบสำหรับคนทั้ง 7 วัน พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ